ถ้าเพื่อนๆมีพลังวิเศษสามารถรู้อนาคตล่วงหน้าก่อนเหตุจะเกิดใน 30 วินาที เพื่อนๆคิดว่าจะเอาความสามารถนี้ไปทำอาชีพอะไร คิดสนุกสนุกครับถ้าเพื่อนๆมีพลังวิเศษอย่างที่ว่ามาครับ คือสามารถหยั่งรู้อนาคตได้ทุกๆ 30 วินาทีข้างหน้าทั้งเรื่องรอบตัวการเคลื่อนไหวสิ่งรอบข้างหรือเหตุการณ์ที่เราเพ่งเล็งไว้อยากรู้สิ่งที่เรามองเห็นณตอนนั้นเรื่องไหนก่อนเหตุจะเกิดอีก 30 วินาทีข้างหน้า เพื่อนๆจะหาประโยชน์จากพลังวิเศษอย่างไรครับ หรือไปทำอาชีพอะไรหาประโยชน์จากความสามารถนี้ เท่าที่ผมนึกออกนะครับ อาชีพนักมวยแบบว่ารู้เรื่องหน้าคู่ต่อสู้เวลาเหลือๆว่าเขาจะออกหมัดไหนเราหลบแบบติดตอนได้หมดคือประมาณว่านักมวยหน้าใสหน้าไม่เคยบอบช้ำเพราะหมัดเลยเพราะหลบได้ทุกหมัด 30 นี่มีเวลาคิดเยอะอยู่นะครับ อาชีพนักฟุตบอลอันนี้ก็เหมือนกันเมสซี่ก็เมสซี่เถอะครับเท้าว่องไวเลี้ยงหลบได้ทุกจังหวะจะโดดเสียบมามุมไหนก็หลบได้หมดกองหลังเสียบสกัดวืดจนท้อไปเลยครับ อีกอาชีพน่าจะเป็นเทรด Binary Option รู้ในระดับวินาทีว่าทิศทางราคาจะไปทางไหน เทรด Forex ช่วงข่าวแรงๆ โดยเฉพาะข่าว Non-Farm ประจำเดือนแบบ All In ไปเลยครับ แถมเอาเมียไปจำนำก่อนได้เลย แล้วเพื่อนๆล่ะครับ ถ้ามีพลังวิเศษนี้จะหาประโยชน์กับมันอย่างไร